สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับนกอีกแล้วค่ะ ไฟสว่างมาก <laughs> หลังเลิกงานขอกินอะไรง่ายๆ มีปลากระป๋อง วันนี้อยากกินปลากระป๋อง วันนี้ทำอะไรกินกันบ้างคะ นกก็ไม่รู้เหมือนกันว่านกจะทำอะไรกินก็เปิดตู้มาเจอปลากระป๋องก็ปลากระป๋องนี่แหละ ราดเลย ได้4ตัวนะ เลิกงานมาคือแบบ หิวข้าวมาก อันนี้ น้ำพริกปลาร้าอันนี้ทำไว้แล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะกินอะไรดี แต่น้ำพริกอย่างเงี้ยเราก็ทำไว้เก็บใส่ตู้เย็นแล้วก็ วันไหนอยากกินอะไรเผ็ดๆกลืนน้ำลาย ตอนไหนอยากกินอะไรเผ็ดๆอะค่ะเราก็จะ เอามากิน คือเป็นปลาร้าต่อนเลยนะ เป็นปลาร้าปลากระดี พอทำทีไรนี่แบบนึกถึงแม่คิดถึงแม่ทุกทีเลยอะ เห็นปลาร้าแล้วแบบ คิดถึงแม่ อ๋อแล้วก็มีไก่ย่างนะคะ มีไก่ย่างแล้วก็ผัก มีแค่กะหล่ำปีอย่างเดียวนะ ไม่มีอะไร แล้วก็มีซุปค่ะ อากาศอย่างนี้ต้องมีซุปนะ กินจะได้คล่องคอ กินข้าวกันค่ะ น้ำพริกปลาร้านี่กินทีไรคือแบบ อร่อยทุกที ไก่ วันนี้มีอกไก่นะคะ ก็เลยเอาอกไก่ไปย่าง อร่อยนะเนี่ย นกย่างแบบไม่แห้งมากนะคะ ฉ่ำๆ ย่างฉ่ำๆเลย น้ำพริกปลาร้ากินกับปลากระป๋อง อร่อยมาก หลังเลิกงานมาคือแบบ มันหิวข้าวแล้วอะเราไม่รู้ว่าจะกินอะไรดีอย่างเงี้ยค่ะ หาอะไรง่ายๆ เมื่อ2-3วันก่อนนกทำแหนม แหนมไม่เปรี้ยวสักที สงสัยที่นี่อากาศเย็นเกินไป โอ้ น้ำพริกอร่อยมาก มีส้อมไหมทำไม ไม่รู้ สุดท้ายก็ใช้มือคือเก่า ช่วงนี้นกก็หัดพูดอยู่นะคะ เพราะว่านกเป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูด เป็นคนเงียบๆ กินข้าวนกก็จะแบบเงียบๆเลยค่ะ ปกติทุกคนน่ะ เอาปลากระป๋องติดบ้านน่ะ จะทำเมนูอะไรกันคะ บางทีอ่ะ นกก็คิดไม่ออกเลยนะ คือบางอาจจะมีผัดกะเพรา มียำใช่ไหม แล้วก็ต้มยำ แล้วหลังจากนั้นนกก็ไม่รู้จะทำอะไรกินเลย กินอย่างเงี้ยนกว่าอร่อยสุดแล้วนะ บีบมะนาวหน่อยพริกหน่อย จบ นกว่าจบ ซุปสาหร่าย น้ำซุปดีอะ ชื่นใจ ขอโทษค่ะ ในตู้เย็นนกแทบจะไม่ค่อยมีผักเลยนะคะ มีแต่กะหล่ำปีนะที่นกจะหาผักอะไรที่มันเก็บได้นานๆ เพราะว่าเดือนหนึ่งอะนกก็ซื้อผักแค่2ครั้ง แล้วตู้เย็นนกก็เล็กแล้วกัน อร่อย เนื้อฉ่ำมาก สดชื่น น้ำพริกหมดแล้ว ขอตักเพิ่มอีกสักนิด เดี๋ยวกินมากเกินไปมันจะปวดท้อง เพราะว่าเรากินอาหารหลังเลิกงานแล้วแบบเราท้องว่างมานานใช่ไหม กินเผ็ด มากๆแล้วมันจะรู้สึก ปวดท้อง แสบท้อง ชื่นใจอะ เผ็ดๆเจอร้อน ทรมานดีนักโธ่ ขออภัยในการกินคำใหญ่นะคะนกเป็นคนกินข้าวคำใหญ่นะบางทีอะ ถ้าแบบ อยู่จัดๆนี่แบบ ยังไม่อยู่ ชอบกินแบบ เกรียมๆหน่อย อร่อย เอามาทำเป็นช้อนส้อม <laughs> ช้อนส้อม ช้อนส้อมเลย อีกชิ้นหนึ่งเก็บไว้กินพรุ่งนี้ เริ่มเผ็ดแล้วอะ กินหมดแล้วเริ่มเผ็ดเนี่ยนะ อร่อย อิ่มมากด้วยตอนนี้ ปากบอกอิ่ม แต่ยังกินอยู่ เสียดายของเนาะ โอเคค่ะ วันนี้นกขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้า นกจะกลับมากับเมนูอะไรโปรดติดตามชมด้วยนะคะ วันนี้นกขอลาไปก่อนค่ะอ้ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ บ๊ายบาย